สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาไฮ่มานาอีกแล้วค่ะ เข้าป่าเข้าดงเลาะป่าหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มากับยายนางพี่สาวจ้ะ ยายนางกำลังสับเอาหน่อไม้ค่ะพี่น้อง บ่ฮู้สิหมานบ่หมานส่ำใดมาเบิ่ง กำลังถางอยู่ พู้นเด้ เห็นบ่ พี้ พี้ ทางพี้ พี้ พี้ หน่อโง่ลงโค้งอยู่ทางพี้ พี้ ไปมุมนี่ หน่อไม้ป่าค่ะพี่น้อง มันเป็นหนามจักหน่อย หน่อไม้อันนี้มีหนาม หน่อไม้ไผ่ป่าเด้ค่ะ นั่น เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นอยู่หน่อหนึ่งอยู่ สิได้พอแกงบ่น้อมื้อนี้ เบิ่งก่อนเนาะ กว่าสิได้กินบ่แม่นแนวง่ายๆเด้ หน่อไม้ไผ่ป่านี่พี่น้อง แต่มันแซ่บเด้ พี่ หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้หนามนี่ หน่อใหญ่เติบอยู่เด้ จั่วจั่วแล้วเสียงสับพุ้น หน่อใหญ่เติบ โอ้ย ไหลลงน้ำ ลงฮ่องน้ำแล้วบาดนี้ สิเอาได้บ่ล่ะหั่น ไหลลงฮ่องน้ำแล้วสับขาด มีหน่อไม้อันนางดินบ่
มี บ่มีสมัย
สมัยนี้หายากเนาะนางดิน อ้อมไปเอาอีกทางพุ้นบาดที่นี่ มันไหลลงพุ้น มันไหลลงฮ่องน้ำพุ้นพี่น้อง เอ๊ะ ยายนางไปข้ามไปเอาทางพุ้นก่อนบาดนี้ ข้ามฮ่องน้ำไปเอาฝั่งนั่น นั่นอีกหน่อหนึ่งลายๆนั่นสับเอาโลดนั่น สองหน่อ นั่นหน่อหนึ่ง พี้หน่อหนึ่งอยู่ทางพี้ ทางดากเจ้าพี้ น้อยๆนั่น อุ้ย อ้าว ฟ้าก็ฮ้องฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำมาแล้วหั่นน่ะ พี่น้อง ตกอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ไปเอาหน่อนั่นที่มันสับลงไว้นั่น ปีนี้เหลือบ่จักกอเอง เอาได้บ่ในฮ่องน้ำ อุ้ย พุ้น ฮกว่าซั่นเด้ ได้บ่บุ ย่างไปหาบ่ได้ ย่างเข้าไปบ่ได้เด้พี่น้อง มันฮกฮก พุ้น เอาได้บ่ล่ะ
ลืมความพยายามของคนดอก
นั่น ไผสิทอยายนาง พู้น หน่อบักใหญ่บักยาวหนึ่ง พู้นน่ะ ถิ่มออกมาพู้น เบิ่งแหน่พี่น้อง ยกเบิ่งกันน่ะ ใหญ่ยาวส่ำใด แม่ หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้น <laughs> เอา ไปหาต่อสิหมานบ่มื้อนี้ สิได้พอแกงบ่ค่ะพี่น้อง ไป ไปนำกันจ้า เบิ่งพี่น้อง มาพ้อป่าเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ พู้น เห็ดแทดเห็ดทา มีแต่ดอกใหญ่ๆ อู้ ดอกนี้อยากเฒ่าจักหน่อย บานแล้ว พู้น ตะเปาะแตะแปะอยู่พู้นพี่น้อง ขาวๆพู้น เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง พู้น เบิ่งนี่พู้น แม่มึง บักหลายหนึ่งพู้นน่ะ
แกงบัดนี้ละ
พู้น พู้นน่ะ ดอกน้อยๆเอาอยู่บ่
โอ้ย เอาตัว
เอาไว้กะอัน เขาเจ้าก็มาเอาอยู่ดี คนอื่น
มันมาพอแห้งแล้ว
นี่เบิ่งนี่ บักหลายหนึ่งนี่พี่น้องพู้นน่ะ ตุปุติปิขึ้นมาบักหลาย โอ้ ได้พอแกงอยู่ดอกบาดที่นี่
ฮอดตอนบ่ายนี่พอดีงะเด้นี่
บ่ายมามันก็บานแม่นบ่
แม่น
พู้นน่ะ
เห็ดทา เห็ดหัวหญ้าทั้งตัวบาดที่นี่ มันเอาบาน เบิ่งมันแดดเนี่ย
แต่แดดจังสิออกดีเด้เนาะ ฝนตกแล้วแดดๆไหม
นี่แหละเบิ่งนี่แดดจังซี่แหละ เห็ดออก
นี่ออกหลายอยู่พุ้น กำลังพ่นดินขึ้นมาก็หลาย
กำลังหม่น
พุ้นน่ะ นี่เห็ดอันนี้แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง หมกเกลือหอมห่วยห่วย พุ้นน่ะ แฮ่งเปิดหญ้าออกแฮ่งเจอหลาย มื้ออื่นเช้าแฮ่งสิหลายเด้อบาดที่นี่ พุ้นน่ะ ยายนางเปิดไปเปิดไปแฮ่งพ้อ แฮ่งเปิดแฮ่งพ้อ เอ้ย หลายหาย เอาไว้ซะน้อยๆนั่น มื้อเช้ามาเอาใหม่ มันบ่ทันได้พ่นดินก็มี พี้บาดที่นี่ป้าหม่องหนึ่งแฮ่งหลายพี้ พี้ พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่ พุ้น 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 นี่เงาหญ้าพุ้น
โอ้ย พุ้นน่ะ
เนี่ยพี่เอาพุ้นน่ะ นี่ดอกบักงามเลย ดอกอ้วนอุตุพุ้นน่ะ
งามค่ะ
นี่เห็ดแทดเห็ดทาเด้อพี่น้อง ดอกอ้วนดอกตุ อวบอันดี นี่ แต่สะออนแท้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ มันขึ้นจากหญ้าบ่ได้
ใส่ล่ะ พุ้นน่ะ หมุนขึ้นมา นี่มึง
ขางอหมด หมุนขึ้นบ่ได้
นี่พุ้นน่ะ มนขึ้นมาพุ้น พุ้น พุ้นน่ะ บักหลายเลย พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ย มาเป็นตาอ่อนซ้อนเลยนี่แหม มาผู้ดีแท้ป๊าด
พุ้นน่ะ สะออน ได้แกงแล้วบาดที่นี่ สิหมานอยู่ดอกพี่น้อง หลายไห้ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ด มื้อนี่ โอ้ย
โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนแท้
เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่
ดอกสมบูรณ์คัก
พุ้นน่ะ แม่ขาวเกียกเพียกอยู่พุ้น นี่น้อยแน่
ๆ พุ่มน้อยๆ เท้ารุ่น
ฝนก็สิทื่นมา ฮ้องหึมๆ อยู่ ฝนก็ได้ พุ้นน่ะ แต่ดอกอวบๆ ใหญ่ๆ บาดที่นี่ พุ้น เห็ดแทดเห็ดท่าหลาย พุ้น ขาวเกียกเพียกอยู่พี่น้อง อ่ะ ยายนางเก็บ สิได้หลายหม้ออยู่ดอกมื้อนี้ หมานอยู่ เห็ดแทดเห็ดท่า
จีมันก็มีอยู่
จีมันก็ไว้ถ้าออกมื้อรุ่น มันเช้าแล้วสิเพิ่งฟ้าออก ดอกดำๆ นี่คือเห็ดถ่าน นี่ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง ป่ายูคานี่ปกติมันก็สิมีเห็ดยูคาออกแม่นบ่ทุกปีนี่ ออกทุกปี แต่ว่าเห็ดอันนี้สิออกก่อนเห็ดยูคา นี่เด้ พุ้นน่ะ อยู่ริมคลองนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดนี่คันมันสิออกมันก็ออกไปทั่วเนาะ อยู่ฝั่งคลองนี่ก็ยังออก พุ้นอีกดอนหนึ่ง ยับไปอีกพุ้น ขาวเกียกเพียกอยู่พุ้น เอา สับฮอดเห็ดบาดที่นี่ยายนางก็ได้ ดอกน้อยๆก็เอาเสียมสับ
โซนเอาเหงามัน
ปานสับหน่อไม้ โอ้ย เหยียบ ยายนางเหยียบแล้วนั่น นั่น สองดอกนั่น
เหี่ยไม้เหี่ยมือ โอ้
ยังดอกน้อย พุ้น เต็มถุงแล้ว ว่าแม่นสิ 2-3 โลแล้วบ่พุ้น ไปย่างต่อ มีอีกอยู่แต่ว่าหังเมื่อยแล้ว สิเมือกินข้าวสวยเฮือนแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ได้หลายเติบอยู่ หน่อไม้ก็ได้สองสามหน่อ ไปแกงใส่กัน นี่คือเห็ดแทด เห็ดท่า เห็ดหัวหญ้า เห็ดถ่าน มีสามสี่กษัตริย์ปนกันพี่น้อง พุ้นน่ะ สิได้ประมาณจัก 2-3 โลอยู่ดอกถุงนี่นั่นน่ะ โอ้ บักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ หม้อบักใหญ่พุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า